เรื่องของกลุ่ม LGBTQ+ ที่ต้องตั้งใจฟังดีๆนะครับ เพราะว่าทางสปสช.เขาบอกว่าผ่าตัดแปลงเพศสามารถเบิกผ่านประกันสังคมได้แล้วนะครับ เรื่องนี้นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.บอกถึงกรณีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ผ่าตัดแปลงเพศในกลุ่ม LGBTQ+ กลุ่มผ่าตัดแปลงเพศอยู่ในสิทธิประโยชน์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาตั้งแต่ปี 2561 แล้วนะครับหากมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ก็สามารถใช้สิทธิและเบิกได้ตามระเบียบ แต่ว่าที่ผ่านมาหลายๆโรงพยาบาลจะยื่นเบิกเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดแปลงเพศกรณีเพศกำกวมตั้งแต่กำเนิดไม่มีการเบิกกรณีผ่าตัดกลุ่ม LGBTQ+ มาเลยกระทั่งมีการทำเรื่องเบิกเกี่ยวกับการผ่าตัดกลุ่ม LGBTQ+ เข้ามา 1 คนนะครับล่าสุดราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยและสมาคมเพศวิทยาคลินิกและเวชศาสตร์ทางเพศกำลังทำคู่มือหัตถการรวบรวมรายละเอียดการแปลงเพศตามเหตุที่เหมาะสมคาดว่าประมาณ 1-2 เดือนนี้จะแล้วเสร็จนะครับครอบคลุมผู้ให้บริการสิทธิบัตรทองด้วยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ